บรรทัดฐานคุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์จนกระทั่งพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาลในสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณวิทยาแก้วพระไดเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เลยเกิดค่าป่วยการของสมหกร้อยบาทขึ้นผมเห็นว่ามันน้อยเกินไปผมก็เลยผลักดันในสมัยคสชคือท่านพลเอกสุริ ประยุทธ์จันทร์โอชาให้เพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทมาจากผมครับ อ้าวไม่เห็นใครตบมือเลยทำสองนโยบายครับโอ้โห ผลผลิตของคนด่านช้างนะผมเนี่ยนะครับเรียนจบที่โรงเรียนด่านช้างวิทยายุทธบาลด่านช้างแล้วก็เรียนต่อที่โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสามนะครับแล้วก็ไปต่อที่โรงเรียนการสูตรศึกษาลัยนะครับ นี่คือผลผลิตที่เกิดจากนะครับการเรียนรู้ที่ด่านช้างแล้วก็ไปทำนโยบายในประเทศนี้หลายๆนโยบายเป็นประโยชน์ล่าสุดที่ทำนะครับ ข่าวบอกว่ามีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งไร่โดยมาลงทุนเท่าไหร่ครับสี่สิบล้านนะครับมีคุณสมบัติเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งเป็นผู้ที่เกษียณอายุราชการมาเป็นผู้ที่มาทำงานในประเทศไทยอะไรต่างๆเหล่านี้คือสี่คุณสมบัติของเขาผมก็ได้ทำเรื่องขอให้ชะลอและทบทวน นะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ประชุมคณะรัฐมนตรี ได้มีมติทบทวน นะครับเรื่องการที่จะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งเป็นร่างของกระทรวงมหาดไทย วันนี้จึงอยู่ในเงื่อนไขของการทบทวนนะครับแต่ที่ผมเสนอให้มีการทบทวนนั้นผมมีมาตรการด้วยไม่ใช่ว่าขอให้ทบทวนบางกลุ่มเรียกร้องให้เป็นไงครับยกเลิกถูกไหมครับเพราะว่าบอกว่าเป็น การขายชาติขายที่ดินให้กับต่างชาติแต่ผมเนี่ยดูแล้วรัฐบาลเขากำลังเป็นไงครับมีปัญหาเรื่องเงินที่จะเข้าไปเติมระบบเศรษฐกิจของประเทศ เราก็เลยเสนอมาตรการเข้าไป เรื่องที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้ก็เป็นหนึ่งในมาตรการนั้นผมเสนอมาตรการว่านะครับ ให้รัฐบาลนะครับได้นำที่ดินสปก.ทั้งหมด สามสิบเก้าจุดห้า ล้านไร่ สามสิบเก้าจุดห้า ล้านไร่ มาทำนะครับเป็นเอกสารสิทธิ์ชื่อว่าใบสลักสิทธิ์นะครับแล้วก็ซื้อขายเช่าโอนได้ ซื้อขายเช่าโอนได้นะสปก.ซื้อขายเช่าโอนได้ไหมครับไม่ได้แต่ผมเป็นคนเสนอจนกระทั่งพรรคพลังประชารัฐได้ไปทำเป็นนโยบายของพรรคพลังประชารัฐนะครับ จนกระทั่งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ได้ดำเนินการในสมัยที่เป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรให้นำที่ดินสปก.ไปต่อยอดจากเดิมให้ทำแค่การเกษตรใช่ไหมครับ รวยก็ไม่ได้ถ้ารวยขาดคุณสมบัติเขาเอาคืนถูกไหมครับผมก็เขียนนโยบายว่าให้นำที่ดินสปก.เนี่ยแล้วก็พัฒนาศักยภาพประชาชนให้ใช้ที่ดินได้อย่างเต็มศักยภาพ ยกตัวอย่างเหมือนกับฮ่องกง ฮ่องกงเนี่ยนะครับที่ดินเป็นของจีนแผ่นดินใหญ่ จีนแผ่นดินใหญ่ให้อังกฤษเช่าเก้าสิบเก้าปีนะครับลองเทียบเคียงดูนะ เก้าสิบเก้าปีหลังจากนั้นที่ดินเกาะฮ่องกงกลับคืนมาเป็นของจีนทุกตารางนิ้วดังนั้นการซื้อขายสิทธิ์ในการที่จะใช้ที่ดินทำประโยชน์ในพื้นที่ของฮ่องกงนั้นเป็นไงครับมากมายมหาศาลนะครับฮ่องกงห้องเล็กนิดเดียวนะครับเป็นคอนโดยี่สิบตารางเมตรเนี่ยเขาขายกันหลายล้านนะ แต่ได้ซื้อแค่อากาศถูกไหมครับแต่ที่ดินเป็นของใครครับเป็นของจีนอยู่เหมือนเดิมผมก็เอารูปแบบตรงนั้นมาออกแบบนโยบายสปก สี่จุดศูนย์ ที่ดินทองคำว่าถ้าต่อไปนี้ที่ดินสปกตรงนี้เราก็ครองอยู่ทั้งหมดยี่สิบไร่ ถ้าเกิดมันอยู่ที่ตลาดด่านช้างยกตัวอย่าง เอ๊ะที่นี้ถ้าเกิดจะเอาไปปลูกข้าวทำไร่ข้าวโพดเป็นไงครับ มันไม่คุ้มแล้วถูกไหมครับแต่ถ้าไปทำเป็นโรงแรมได้ไหมครับไปทำรีสอร์ทได้ไหมครับถ้าได้ก็จ่ายค่า ไม่ใช่ค่าเช่าเขาเรียกว่าค่าใช้สิทธิ์หรือใช้การครอบครองที่ดินนี้โดยเขียนชื่อใหม่เช่นของนายสาธุเคยได้อยู่ยี่สิบไร่ที่สปกนี้ไปทำกินในเรื่องของการเกษตร แต่วันหนึ่งนายสาธุต้องการจะขายขายเลยนะขายสิทธิ์ในการที่ทำกินตรงนี้ยี่สิบไร่ให้กับท่านผอ.อะไรครับผอ.จิรศักดิ์โพพันธ์ เอาไปทำอะไรเอาไปทำโรงแรมก็มาคิดค่าธรรมเนียมค่า เขาเรียกตามศักยภาพที่ดินสมมติว่าหนึ่งล้านบาทสำหรับการที่จะซื้อที่ดินนี้เสียค่า ภาษีทั้งหมดสมมติว่า หนึ่งแสนบาทเงินหนึ่งแสนบาทก็ไปเข้ากองทุนสปกกองทุนสปกก็จะมีเงินก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆถ้านำทั้งหมด สามสิบเก้าจุดห้า ล้านไร่เงินเยอะไหมครับ มหาศาลแต่ที่ดินเป็นของสปกทุกตารางนิ้วถูกไหมครับ ยังคงอยู่นี่คือเสนอมาตรการนี้สองเสนอมาตรการเกี่ยวกับเราก็คือว่าให้กรมป่าไม้เพิกถอนสภาพป่าแล้วเอามาให้กับพวกเราเพื่อจะไปออกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดโดยนำที่ของนิคมสหกรณ์ซึ่งดูแลในพื้นที่ป่าสงวนกรมป่าไม้มาให้สหกรณ์นิคมนะครับที่เราเป็นสมาชิกอยู่ได้ใช้ได้ทำประโยชน์แล้วก็ ออกโฉนดเสร็จปุ๊บพอโฉนดปุ๊บเราก็ต้องเสียอะไรครับภาษีใช่ไหมภาษีโอนภาษีโอนหนึ่งล้านห้าแสนไร่ถ้าว่าเป็นเงินเท่าไหร่ครับ มหาศาลนะถูกไหมครับแล้วพอโอนมาเป็นของเราแล้วเราเอาไปเข้าธนาคารได้ไหมครับ ซื้อขายให้เช่า ทั้งหมดได้หมดเลยถูกไหมครับถ้าได้เม็ดเงินก็จะโตขึ้นถูกไหมที่ดินแทนที่เราจะทำการเกษตรทำปลูกบ้านเรือนอะไรนี้ปรากฏว่าต่อไปจะมีคนเข้ามานะครับแล้วมันก็เกิดการที่จะทำให้ระบบเศรษฐกิจของเราแข็งแรงนี่คือมาตรการที่สองที่ผมเสนอนะแล้วก็ยังมีอีกประมาณหกมาตรการที่เสนอรัฐบาล รัฐบาลก็เลยประชุมครม.เมื่อวานนะครับให้ทบทวนมติเรื่องของการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยให้ต่างชาติซื้อที่ดินหนึ่งไร่ตอนนี้ชะลอและถอยแล้ว แล้วก็คาดว่าโดยทางนโยบายทางการเมืองเขาถอยเพื่ออะไรครับไม่ให้เสียเหลี่ยมแต่สุดท้ายก็จะเสนอกลับมาไหมครับ เขาจะไม่เสนอกลับมาเพราะถ้าเสนอกลับมาพลเอกประยุทธ์ก็จะโดนนะครับเป็นหมู่บ้านกระสุนตกถูกไหมครับถูกด่าเป็นพวกขายชาติขายแผ่นดินอีกถูกไหมครับดังนั้นมันจะเริ่มเย็นลงเย็นลงแต่ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะไปเสนอว่าเอาสิเรื่องของเอาที่ดินของนิคมสหกรณ์เนี่ยให้กับทางสหกรณ์นิคมที่มีสมาชิกผมเสียดายเมื่อกี้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนได้สละสิทธิ์ในคุณสมบัติที่จะได้เป็นผู้ที่จะได้สิทธิ์ได้ครอบครองที่ดินและได้เอกสารสิทธิ์ห้าสิบไร่ไปแล้ว